สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai นี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับชุดหูฟังแบรนด์น้องใหม่ ที่มาจากแบรนด์หูฟังในตำนานรุ่นเก่าอย่าง TFZ กับ Ear Acoustic Audio SPA Pro Max และเรียจะเป็นยังไงแล้วมาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วแล้วตามไปดูพร้อมกันเลยโอเคไปลุยกันก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆ เรามาทำความรู้จักกับแบรนด์ Ear Acoustic Audio กันก่อน ซึ่งจริงๆนะครับแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์หูฟังจาก TFZ แบรนด์ผู้ผลิตหูฟังรุ่นเก่าในตำนานที่เราคุ้นเคยในคุณภาพเสียง ซึ่งทางแบรนด์ครับเขาได้ทำการปรับเปลี่ยนจุดยืนของแบรนด์ครั้งใหญ่ในปี 2025 และได้ตั้งชื่อแบรนด์ใหม่ว่า Ear Acoustic Audio และในวันนี้ครับเรามาทำความรู้จักกับ Ear Acoustic Audio SPA Pro Max ซึ่งเป็นชุดหูฟังบอดี้โลหะ ที่มาพร้อมกับไดรเวอร์ Dynamic เดี่ยว ขนาด 11.4 มิลลิเมตรที่ภายในตัวไดรเวอร์ครับเขาจะใช้ไดอะแฟรมแบบนาโนกราฟินรุ่นใหม่ล่าสุด และได้ทำการปรับจูนได้อย่างลงตัว จะทำงานร่วมกับชุดแม่เหล็กกำลังแรงสูง N52 ที่มาพร้อมด้วยเทคโนโลยีแม่เหล็กเทสลาที่จะช่วยในเรื่องการขับรายละเอียดของเนื้อเสียงให้มีความชัดเจน และมีสัญญาณรบกวนที่น้อยที่สุด แถมยังให้เนื้อเบสที่มีความกระชับลงได้ลึก รวมไปถึงเสียงในย่านกลางที่มีความชัดเจนได้อย่างลงตัว โดยในส่วนของการออกแบบชุดหูฟัง Ear Acoustic Audio SPA Pro Max โดยชุดหูฟังขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี CNC และเสริมความแข็งแรงด้วยการชุบไฟฟ้าทำให้บอดี้ชุดหูฟังมีความเงาวาว ด้านหน้าตัวหูฟังเคลือบด้วยเรซิน มีการพิมพ์ลวดลาย3มิติคล้ายเกล็ดงู บวกกับโลโก้ด้านหน้าตัวหูฟังที่ทำออกมาได้อย่างสวยงาม โดยตัวหูจะมาพร้อมกับขั้วสัญญาณแบบ 2 พินขนาด 0.78 มิลลิเมตรรองรับการถอดเปลี่ยนสายอัปเกรดได้ รวมไปถึงท่อนำเสียงที่เป็นเนื้อเดียวกับตัวบอดี้หูฟัง รวมไปถึงฟิลเตอร์ด้านหน้าท่อนำเสียง และช่องระบายแรงดันตัวหูฟัง ก็ทำลวดลายออกมาได้อย่างสวยงาม เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังที่ออกแบบมาได้อย่างสวยงามและลงตัว สมกับเป็นชุดหูฟัง high-end ระดับของแบรนด์ โดยในส่วนของสายสัญญาณที่ทาง Ear Acoustic ได้ให้มานะครับ ตัวสายจะเป็นแบบขั้ว2 พินขนาด 0.78 มิลลิเมตรเป็นสายเนื้อทองแดงชุบเงิน เกรดคุณภาพที่มีความบริสุทธิ์สูง ซึ่งจะช่วยนำสัญญาณเสียงได้เป็นอย่างดี บวกกับวัสดุหุ้มสายที่มีความใส จนสามารถมองเห็นเนื้อทองแดงภายในได้อย่างชัดเจน แถมตัวสายยังม้วนจัดเก็บง่ายอีกต่างหาก โดยตัวสายครับเขาจะมาพร้อมกับหัวสัญญาณแบบ 3.5 มิลลิเมตรชุบทอง เรามาดูในส่วนของน้ำหนักของหูฟัง SPA Pro Max กันนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ตัวหูฟังกันก่อน โดยน้ำหนักของตัวหูฟังจะอยู่ที่ 18 กรัม ถือว่าเป็นชุดหูฟังที่มีน้ำหนักเบา ถึงแม้ว่าวัสดุจะเป็นโลหะก็ตาม และในส่วนของน้ำหนักของตัวสาย น้ำหนักจะอยู่ที่ 40 กรัม ถือว่าเป็นชุดสายสัญญาณที่มีน้ำหนักกำลังพอดี ไม่เบาและไม่หนักจนเกินไป แถมตัวสายยังม้วนจัดเก็บง่ายต่างหาก แล้วเมื่อประกอบร่างรวมกันทั้งหูฟังและสายสัญญาณ น้ำหนักรวมจะอยู่ที่ 58 กรัม ถือว่าเป็นชุดหูฟังที่มีน้ำหนักกำลังดี จัดเก็บง่ายและพกพาไปใช้งานได้อย่างสะดวก โอเคครับเพื่อนๆ ได้เรามาแกะกล่อง Ear Acoustic Audio SPA-Pro_MAX กันแล้ว มาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง เรามาดูที่ตัวแพ็กเกจกล่องกันก่อนนะครับผม ตัวกล่องเป็นกล่องกระดาษสี่เหลี่ยมสีเงินที่ดูพรีเมียมมากๆ แล้วเมื่อเปิดกล่องออกมาครับ เราก็จะเจอกับซองใส่คู่มือการใช้งาน และชุดจุกหูฟังให้อีก 2 ชุด ต่อมาครับเราก็จะเจอกับตัวชุดหูฟัง SPA-Pro_MAX อยู่ด้านใน เรามาดูกันที่ตัวหูฟังกันก่อนนะครับ เมื่อผมได้ลองจับตัวหูฟังครับ ความรู้สึกอย่างหนึ่งเลยคือ ตัวชุดหูฟังที่เป็นโลหะมีความพรีเมียมมากๆ โดยเฉพาะตัวบอดี้ที่มีความเงาวาว แถมลวดลายด้านหน้าก็ทำออกมาได้อย่างสวยงาม รวมไปถึงอุปกรณ์อื่นๆ ที่ทาง Ear Acoustic ได้ให้มา ไม่ว่าจะเป็นกล่องเก็บหูฟัง ที่ภายในครับก็จะมาพร้อมกับสายสัญญาณแบบ 2 พินขนาด 0.78 มิลลิเมตรอยู่ภายใน และพิเศษสุดสำหรับรุ่น SPA-Pro_MAX นะครับผม ทาง Ear Acoustic ครับเขาได้แถมสายถักข้อมือเป็นที่ระลึกไว้ภายในกล่องอีกด้วย และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ Ear Acoustic Audio SPA-Pro_MAX แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น โอเคครับเพื่อนๆ เรามาดูในส่วนของแนวเสียงของ Ear Acoustic Audio SPA-Pro_MAX กันนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นการจูนเสียงที่ดึงความสามารถของไดรเวอร์และไดอะแฟรมออกมาได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเนื้อเบสที่ให้ความแน่นกระชับ ลงได้ลึกเก็บตัวไว มวลเบสหนากำลังดี dynamic ของเสียงกระเดื่องกลองและกีตาร์เบสก็ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ ตอบโจทย์เพื่อนๆที่ชอบฟังแนวเพลงป๊อป ร็อก ฮิปฮอป anisong และเพลงตลาดทั่วๆไปก็ฟังได้อย่างสนุก รวมไปถึงเสียงร้องและเสียงดนตรีในย่านกลาง ก็ขับออกมาได้อย่างชัดเจนเป็นธรรมชาติ ในด้านเสียงแหลมครับ เนื้อเสียงจะมีความละเอียดชัดเจน smooth ลื่นไหล โดยเฉพาะเสียงเครื่องดนตรีไม่ว่าจะเป็นกีตาร์แฉ snare ของกลองก็ขับออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมมีความมน ลากไปได้ไกล มีความฟุ้งฟิ้งและมีประกายอย่างชัดเจน ด้านเสียงร้องครับเขาจะออกในโทนอุ่น โดยเฉพาะเสียงนักร้องผู้หญิงที่มีความโปร่งใสชัดเจนเป็นธรรมชาติ รวมไปถึงเวทีเสียงที่มีความกว้าง การแยกมิติของเสียงร้องและเสียงดนตรีก็ทำออกมาได้อย่างลงตัว สัมผัสได้ถึงตำแหน่งและทิศทางของเสียงได้อย่างชัดเจน โดยรวมนะครับผมรู้สึกว่า Ear Acoustic Audio SPA-Pro_MAX เป็นชุดหูฟังที่ทาง Ear Acoustic ได้ทำการปรับจูนแนวเสียงได้อย่างลงตัว ถึงแม้จะเป็นชุดหูฟังที่มีไดรเวอร์ Dynamic เพียงตัวเดียว แต่ด้วยการปรับจูนและพัฒนาเนื้อเสียง และคุณภาพของเนื้อไดอะแฟรมรุ่นใหม่ ที่อยู่ภายในตัวหูฟังทำให้ SPA-Pro_MAX เป็นชุดหูฟังที่ตอบโจทย์การฟังเพลงที่เน้นรายละเอียดของเนื้อเสียงอย่างมีมิติ บวกกับเนื้อเบสที่มีความกระชับ แน่นฟังสนุกทำให้ตอบโจทย์การฟังเพลงได้อย่างลงตัว หากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปรีวิวชุดหูฟัง Ear Acoustic Audio SPA-Pro_MAX ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ หรือใครที่ได้ลองฟังแล้วรู้สึกกันยังไงบ้าง แวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ